ชูมือขึ้นมาเป้าเดียวรู้ผล ชูมือขึ้นมาครับคุณไก่ชูมือขึ้นมาเลย เป้าเดียวรู้ผลครับชูมือเลยครับเตรียมตัวนะครับแพ้ตกรอบหมดเลยนะครับ เป่ายิงฉุบ เรียบร้อยครับ บ๊ายบายออกเลยครับออกเลย ออกเลยครับออกเลยครับ โอเคครับตัวแทนกลุ่ม เอ คนต่อไป กลุ่ม บี ครับ เดี๋ยวน้องทิมมา เลือกข้างครับ เลือกข้างครับ น้องทิมกับน้องแคนดี้ เลือกเลยครับ ย้ำนะครับรอบนี้สแตนดี้เหลือแค่สองตัวสุดท้าย ด้านหลังครับทั้งคู่ ยกมือขึ้นมาสูงๆเป้าเดียวรู้ผลครับเป้ายิงชุบ เสมอครับ เสมอ ให้เลือกใหม่อยากเปลี่ยนไหมครับ ไม่เปลี่ยนนะครับสองหรือเปล่าวัดไปเลย สองสองเออ อ่ะตอนนี้ ทีมไหนชนะได้สิทธิ์ซื้อไปเลยจบเลยนะครับวัดไปเลย หันหลังนะครับหันหลัง ตอนนี้ไข่มุกขอกำลังใจอยู่ อ่ะหันหลังครับอาจารย์โอเคยกมือขึ้นมา เป้าเดียวรู้ผลครับหนึ่ง เอาไปเตรียมตัวนะของของนะเป้ายิงชุบ เรียบร้อยครับ ดีใจด้วยครับกับสองคนนี้ นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงไปชำระเงินด้านนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆออกมา กล่าวขอบคุณเล็กน้อยนะครับ สำหรับกิจกรรม
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่มา high touch กับพวกเราในวันนี้แล้วก็ มาซื้อของ merchandise แล้วก็มาแวะเวียนคาเฟ่ของเราแล้วก็ มา trading zone ด้วยวันนี้มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากเลยก็ดีใจที่ได้เห็นทุกคนแบบมีรอยยิ้มนะคะแล้วก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่มาร่วมสนุกกันนะคะก็ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆพรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่งเนาะก็ยังมาสนุกกันได้อีกวันหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวให้ member พูดนิดหน่อยนะคะ นะคะ
อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมวันนี้ แต่ยังไม่จบครับสองคนเมื่อกี้ผู้โชคดีครับ เอา standee มาเปิดตรงกลางเลยครับ มาเปิดโชว์เลยครับว่าได้ของ member คนไหน เปิดให้เขาดูครับ มา วัดดวงกันไปครับ